สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป อ่า Situationship นะคะ มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของใครเนาะเค้กใช้ Smith Waite นะคะในการอ่านนะคะวันนี้ เรื่องราวจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นเรื่องของใครนะ อืม อืม ตัวเขานะคะ ตัว ตัว ตัวคนคนนี้นะคะ อ่า อาจจะมีความเชื่อหรือว่ามีศาสนาหรือมีความคิดทัศนคติอะไรเงี้ย หรือมีนิสัยนะคะที่ต่างจากคุณมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเหมือนกับว่าไม่อาจจะเป็นคนที่ไม่เชื่อหรือไม่คิดเรื่องของการที่จะแบบแต่งงานอะไรเงี้ย ไม่เชื่อเรื่องของ อ่า สิ่งที่มองไม่เห็น เอ่อ เชื่อ เชื่อในเรื่องแบบทางวิทยาศาสตร์เหตุผลอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า หรือตัวเขาเนี่ยเคยผิดหวังนะคะ ในเรื่องของความรักในเชิงที่แบบ เฮ้ย จะแต่งงานกับคนเก่านะ แต่ว่าแฟนเก่าเขาอะนะ เออ แต่ว่าแต่งไม่ได้หรือว่าเกือบจะแต่งแล้วแต่เลิกกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเหมือนกับหมดศรัทธาในเรื่องของชีวิตคู่ไปเลยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยเครู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ค่อยพูด ทุกๆอย่างที่คิด หรือเป็นคนที่คิดก่อนพูดนั่นเองคิดอะไรในใจเนี่ยบางทีคุณก็ไม่พูดออกมาตรงๆ บางทีก็เก็บไว้รู้สึกว่าพูดไปก็ ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่เกิดประโยชน์กับใครทั้งนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างระวังคำพูดนะคะ คุณเป็นคนที่ดูจากฝั่งคุณนะ ดูเป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ รู้เยอะอะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้อวดฉลาด แล้วก็ไม่ได้พูด ว่าตัวเองรู้อะไรเงี้ย ยกเว้นเอามีคนมาถาม คุณถึงอาจจะบอกอาจจะช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะ อืม ตัวเขาเคย เขาเคยเหมือนกับ แค่มีความรู้สึกว่าตัวเขาเคยพยายามทุ่มเทในเรื่องของความรักมาก่อนกับคนเก่าอะค่ะ แล้วมันไม่เวิร์ก แล้วเขามี มีเท่าไหร่เขาให้หมดอะ เงินงาน เออ เงิน เวลา ความรักอะไรอย่างเงี้ย ความเชื่อใจเขาให้ไปหมด แล้ว แล้วทีนี้พอมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันก็ทำให้เหมือนกับคล้ายๆคนล้มทั้งยืนอะ อืมก็เลยเจ็บหนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณน่ะดันเข้ามาในชีวิตเขาในช่วงที่ ที่เขายังมีแผลอยู่ ยังเจ็บหนักแบบเนี้ยอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ I'm far away from relationship อะ ก็คือแบบฉันไม่คิดจะมีแฟนอีกอะไรประมาณเนี้ย เออ ตัวคุณเข้ามาหาเขาแบบนี้เลย เข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยที่เขาแบบกำลังยัง ยังมีแผลอยู่ หรือยังแบบเพิ่งเลิกใหม่ๆ เพิ่งเจ็บอยู่เลยอะไรเงี้ย คุณเข้ามาแบบ ทำความรู้จักกับเขา ใจดีกับเขา น่ารักกับเขา ทำให้เขายิ้ม เครู้สึกว่า energy คุณน่ะ ทำให้เขายิ้มได้ในวันที่เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยจังวันนี้เขาไม่อยากยิ้มเลย เออ แต่เขายิ้มได้เพราะคุณน่ะ เดินเข้ามาเจอเขา ซื้อแบบ เขาเรียกอะไร ชวนเขากินชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย คือซื้อกาแฟมาให้เขาหรืออะไรเงี้ย คือเคไม่รู้ว่าสถานการณ์คุณกับเขาเนี่ยทำงานด้วยกันไหมหรืออะไรนะคะ แต่ว่าคุณเข้ามาในชีวิตเขาช่วงเนี้ยพอดี ช่วงที่มันไม่ค่อยโอเคอะค่ะ อืม แล้วก็เขาเป็นช่วงที่เหมือนกับหัวใจก็มีแผล งานก็มีปัญหา เงินก็มีปัญหาอะไรเงี้ย แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แสดงออกในเรื่องของปัญหาส่วนตัวนะคะ ดังนั้นการที่คุณเข้ามาในชีวิตเขาช่วงเนี้ย มันเลยเหมือนกับเป็นจุดเล็กๆที่เชื่อมต่อระหว่างคุณกับเขา ให้ได้รู้จักกัน ได้คุยกัน ได้สนิทกันมากขึ้น ได้รู้จักกันนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับคุณเนี่ยในเชิงที่ว่า คุณเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ เราก็มีน้ำใจกับเขามาก ใจดีกับเขาจังเลย เป็นคนที่ดีกับเขาเสมออะค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร สถานการณ์จะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย คือคุณ คุณเลือกที่จะมองเขาในทางที่ดีตลอดมา แล้ว แล้วตัวคุณน่ะ ก็รู้สึกว่า คุณรู้สึก เซนซิทิฟกับคนคนนี้ เค้กไม่รู้ว่าทำไม ตัวคุณรู้สึกว่าเขาอะต้องการเพื่อน เขาต้องการคนดูแล เขาต้องการคนคุยด้วย คุณรู้สึกในใจอะ คุณไม่ได้คิดอะไรไม่ดีนะ คุณแค่มันเป็นความรู้สึกลึกๆของคุณเองอะว่า ว่าคนคนนี้มีอะไรในใจบางอย่าง แล้วคุณก็รู้สึกอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาอะ ไม่ว่าคุณจะอายุต่างกันหรือไม่ต่างกันก็ตาม ตามไพ่อาจจะอายุต่างกันน่ะนะคะ อืม คุณรู้สึกว่า เออ อยาก อยากคุยกับคนเนี้ย ประมาณนั้นน่ะ เหมือนรู้สึก รู้สึกคุยแล้วก็ เออ คุยถูกคอดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยค่ะ ตัวเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะมองว่าคุณเป็นคนน่ารักนั่นนี่ แต่เขาก็ยังไม่คิดจะเปิดใจให้ใคร ไม่แม้กระทั่งคุณ ไม่ใช่แค่คุณที่รู้สึกว่าชอบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีคนเข้ามาแต่เขาไม่ เขา เขาไม่เปิดใจเลย คือปิดสนิทเลยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณยังห่างไกลจาก คุณอาจจะโสดมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณในช่วงที่คุณเจอเขาอะนะ เอ่อ แล้วตัวคุณน่ะก็ห่างไกลจากคำว่าแต่งงานหรือเจอเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย เออ เวลาที่คุณไปงานแต่งเพื่อนก็จะแบบ เออ ฉันยังไม่มีแฟนเลยอะ เพื่อนแต่งงานมีลูกสองแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอะห่างไกลจากคำว่าแต่งงานมากๆเลย แล้วเครู้สึกว่าระหว่างคุณกับคุณสองคนเนี่ย น่าจะมีบทสนทนาที่มีการพูดถึงอยู่สองเรื่องคือหนึ่ง relationship คือคล้ายๆกับคุณถามเขาอะว่า อืม คิดยังไงกับเรื่องของความรัก เอ๊ะ ทำไมเธออายุเท่านี้แล้วเธอถึงไม่คิดเรื่องแต่งงานอะไรเงี้ย คือคุณอาจจะเคยถามเขาประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคำตอบที่ได้มาก็คือคำตอบที่ว่าเขาไม่คิดเรื่องแต่งงาน เขาโสดแบบนี้ดีแหละ เออ ค่ะ อะไรเงี้ย คือคุณจะได้คำตอบที่มันผิวเผินนะ แต่ตรงไปตรงมานะคะ อืม คุณน่ะจะมีคำถามในใจนะว่าทำไมตัวเขาถึง ถึงไม่อยากแต่งงานวะ ทั้งที่เขาก็ดูแบบ เฮ้ย โปรไฟล์ก็ดูดีนะ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะมีคำถามติดอยู่ในใจอะว่าทำไมคนคนนี้ถึงดูแบบมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นปมหรือเป็นแผลเกี่ยวกับความรักอะ เออ แต่คุณไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ อ่า ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทุกอย่างรู้สึกว่าจะ private ทั้งหมดนะคะ เรื่องส่วนตัว ขนาดแบบ Instagram Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเรื่องส่วนตัวเขาอะ ทุกอย่าง private หมดนะคะ ไม่มีใครรู้จักเรื่องของเขาจริงๆ หรือเขาไม่ค่อยเปิดเผยอะไรให้ใครได้รู้เท่าไหร่นะคะ สังเกตว่าเขาไม่เปิดเผยไม่พอ ไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาไม่พอ เขาจะ เค้กไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีน้ำใจ แต่เขาจะไม่ ไม่เป็นฝ่ายที่ก้าวเข้าไปแล้ว อ่ะ ฉันให้เธอก่อนอย่างเงี้ย เขาจะไม่ทำ อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าจากอดีตนั่นแหละ เขาเคยเป็นฝ่ายที่ใจดีให้เข้าใจนั่นนี่มาก่อน แล้วเขาถูกแบบ take advantage of อะ ก็คือทุก เขาถูกแบบ ถูกคนเอาเปรียบอะค่ะ ทั้งทาง ทั้งทางข้าวของเงินทองหรือว่าจิตใจที่ดีของเขาอะไรเงี้ย อืม ตัวคุณน่ะ แอบส่องเขาออนไลน์นะ แล้วก็ไปแอบสืบ แอบสังเกต แอบนั่น แอบนี่ จนคุณน่าจะได้รู้เรื่องบางอย่าง เกี่ยวกับแฟนเก่าเขา เค้กไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่สิ่งที่คุณรู้มาคือ หนึ่ง เขากับแฟนเก่าไม่ได้อยู่ใกล้กัน อยู่คนละจังหวัด หรือแยกกันอยู่ เลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว หรืออาจจะยังติดต่อกันอยู่แต่ตัวคนสองคนน่ะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือผ่านโลกออนไลน์อะนะคะ บางคนถึงขั้นไปดูดวงอะ ไปดูดวงมาแล้วก็ประมาณว่า เออ เขากับแฟนอะเลิกกันยังพี่ อะไรประมาณเนี้ย เออ ตัวเขาไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตนะคะ เท่าไหร่ ไม่ว่าเขาจะ เอ่อ แสดงออกว่า เฮ้ย ทุกอย่างโอเค I'm fine อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่นะคะ ในใจยังคงขุ่นมัวหม่นหมอง รู้สึกว่าโลกเนี้ยไม่ยุติธรรม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเขาต้องเจอกับเรื่องที่มันแบบผิดหวัง ไม่สมหวัง อะไรเงี้ย เขา เขาไม่ค่อยมีความสุขนะคะ ไม่ว่าเขาจะแสดงออกอย่างไรก็ตามนะคะ แล้วตัวคุณน่ะ เป็นคนหนึ่งเลยที่สังเกตเขามากที่สุดว่าวันนี้เขาอารมณ์ไหน วันนี้เขากินข้าวยัง เอ๊ะ วันนี้เขายังไง อะไรเงี้ย เพราะว่าคุณน่ะ คุณตอบไม่ได้หรอกว่าทำไมตัวเองถึงมีแรงดึงดูดสนให้สนใจเขาอะมากๆ อะไรเงี้ย คุณก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คุณสนเขามาก สนใจทุกอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับเขา เรื่องงานเขา เรื่องเพื่อนเขา เรื่องเขากินข้าวหรือยัง เอ๊ะ วันนี้เขาดูไม่ค่อยยิ้มเนาะ มีอะไรในใจหรือเปล่า อะไรเงี้ย คือทุกอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นแบบช้าๆ ช้าๆ โดยที่ตัวคุณเองอะอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ จนกระทั่ง อาจจะมีวันหนึ่งอะคนใกล้ตัวคุณมั้ง ที่แซวหรือพูดหรือบอกหรือสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ แกแก แกชอบคนนี้หรอ อย่างเงี้ยค่ะ ถึงได้สะกิดให้คุณดูว่าสะกิดใจคุณอะว่า หึ ฉันเนี่ยนะชอบคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย คุณถึงจะ เอ๊ะ หรือว่าเราชอบเขาวะ เงี้ย เพราะ เพราะคุณน่ะ เขาเรียกอะไร ใช้เวลานานมากนะคะ โดยเพราะว่าไพ่เป็นไพ่ Nine of Pentacles เนี่ยคือ เหมือนคล้ายๆตัวคุณเองอะก็ยังแบบรู้แหละว่าตัวเองก็สนใจคนนี้แหละมีอะไรน่าสนใจบางอย่างเนี่ย แต่ว่าการที่คุณจะรู้สึกว่าหัวใจตัวเองรู้สึกอะไรกับเขาอะมันใช้เวลานาน มันค่อยๆเกิดขึ้น ค่อยๆซึม อืม อ๋อ นี่ไงมีโอกาสที่ว่าคุณสองคนจะแบบเหมือนทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเนี่ยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันในชีวิตประจำวันอะต้องเจอกันอะไรเงี้ยตลอด That's why ทำไมถึงแบบได้คุยกันอะไรเงี้ย เออ คุณถึงสังเกตเขาได้ แสดงว่ามีการพบเจอกันเรื่อยๆอะไรเงี้ย ตัวเขานะคะ พยายาม ให้ความสนใจไปที่เรื่องของงานเงินโปรเจกต์ สิ่งที่เป็นหน้าที่รับผิดชอบ เพราะ เรื่องเรื่องหัวใจเรื่องส่วนตัวเขามันมันพังเละเทะไม่เป็นท่า เขาก็เลยเหมือนกับ อาจจะดูเป็นคนที่ workaholic หรือว่าทำงานเยอะทำงานหนัก เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย ปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ย ในสายตาทุกคน ในสายตาคุณด้วยเช่นกัน แต่ เมื่อก่อนน่ะ คุณอาจจะมองเขาเหมือนคุณเหมือนที่คนอื่นๆมอง แต่พอคุณไป รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆ หรือคุณไปสืบเรื่องเขาบนผ่านโลกออนไลน์อะไรเงี้ย คุณถึงได้เปลี่ยนความคิดจากความคิดนี้มาเป็นความคิดนี้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วคนคนเนี้ย เขาไม่ได้เป็นนิสัยแบบนี้โดยธรรมชาติ แต่เขาเพิ่งเพิ่งเป็นแบบนี้เมื่อไม่นานมานี้เอง อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนปกตินี่แหละ ที่แบบเข้าสังคมปาร์ตี้เจอคนเจอนั่นเจอนี่มีความสุขดีกับชีวิต แต่ช่วงแบบ หนึ่งถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่ชีวิตเขามันพังเละเทะอะเออ เพราะเพราะความรักหรือความสัมพันธ์ที่มันพังไปอะไรเงี้ย เปลี่ยนให้เขากลายเป็นอีกคนหนึ่ง เคว่าคุณไปสืบมาหรือว่าคุณคุยกับเขานี่แหละ ในฐานะเพื่อน ในฐานะพี่น้องเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย คนรู้จักคุณถึงได้รู้เรื่องเขา อืม ตัวเขาพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองเหมือนกับลืมความเจ็บปวด ลืมความรู้สึก เครู้สึกว่าคนคนนี้วิ่งหนีการฮีล เอ่อ การฮีลนะคะ เคยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณอาจจะงง เวลาเราอกหักเสียใจ เราจะร้องไห้ ผู้หญิงอาจจะร้องไห้เนาะ เพื่อเป็นการระบายความรู้สึกออกมาใช่ไหม แต่ อ่า energy ของ masculine เนี่ย ผู้ชาย อ่ะ เราใช้คำว่าผู้ชายแล้วกัน เขา เขาน้อยคนที่จะนั่งร้องไห้ฟูมฟาย อาจจะมีบ้างวันแรกร้องอย่างเงี้ย แล้วก็ผ่านไปอีก สองสาม อาทิตย์ร้องอย่างเงี้ย เออ แต่ผู้หญิงร้องทุกวัน ร้องทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การฮิลไม่เหมือนกัน คนคนเนี้ย ปฏิเสธที่จะฮีล เขาไม่แตะความรู้สึกตัวเองเลย ทุกวันที่เขาทำคือไม่ ฉันจะไม่เสียใจ ไม่ เวลาที่แบบในใจรู้สึกว่า เอ้า เราผิดหวังเรื่องความรักนี่หว่า ไม่ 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 ไปทำงานดีกว่า อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะหันเหความสนใจตัวเองไปหาเรื่องอื่นทันที และไม่ยอมฮีลหัวใจตัวเอง ปล่อยให้ใจตัวเองเป็นแผล ปล่อยให้เขาเรียกอะไร สิ่งที่เหมือนกับเขาควรจะนั่งร้องไห้วันเนี้ย แต่เขาแบบไม่ ไม่ร้อง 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 แบบเนี้ยมาเป็นปีๆ เขาไม่ยอมปล่อยมันออกมา แล้วกดมันไว้ เก็บมันไว้ในใจลึกๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยดีหรอก เพราะสุดท้ายอ่ะ ทุกคนนะ ไม่ใช่แค่คนคนนี้หมายถึงพวกคุณด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายทุกคนต้องกลับมาที่เรื่องเรื่องนั้น เรื่องที่เจ็บ เรื่องที่เป็นแผล เพื่อฮีล เพื่อเยียวยา ก่อนที่จะไปเริ่มต้นใหม่อะไรดีๆได้ อืม ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็ดี บางครั้งเขาก็ร้าย หมายความว่าเป็นแบบคล้ายๆ on on off off อะค่ะ หรือว่าบางครั้งก็เย็นชา บางครั้งก็อบอุ่น บางครั้งก็ช่วยเหลือคุณ บางครั้งก็ดูใจดีกับคุณเป็นพิเศษ แต่บางครั้งก็ดูห่างเหิน ดูแบบ เหมือน เหมือนคนใจเปลี่ยนตลอดเวลา เออ ประมาณนั้น คุณไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจนิสัยนี้ของเขาในช่วงแรกๆนะคะ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ energy เขาเปลี่ยนหรืออารมณ์เขาเปลี่ยนไปอ่ะ เป็นเพราะว่าตัวเขาอ่ะ รู้สึก รู้สึกถึง ถึงเรื่องเก่าๆ แล้วทำให้แผลมันแบบโดนสะกิดอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบหนีหายจากทุกคนจากเพื่อนจากงานทำงานเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปอยู่ในโลกของเขาอะไรเงี้ย แต่ทำอย่างอื่นนะ ที่ไม่ใช่ฮีลอะค่ะ ที่ไม่ใช่ร้องไห้ ไม่ใช่แบบจัดการเรื่องแผลเก่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ อืม ประมาณนั้นนะคะ นี่ไง บอกละ เขาไม่ยอม ไม่ยอมฮีล แต่สุดท้าย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สุดท้ายเขาต้องกลับมานั่งคิดทบทวน และสิ่งสำคัญคือเขาต้องยอมรับความจริงว่า โอเค ครั้งหนึ่งเขากับคนเก่าๆอ่ะเคยรักกัน แต่ตอนเนี้ยมันจบแล้วไง เขาต้องยอมรับความจริง หัวใจคนเรามันเป็นแผล อ่ะ มันก็ต้องรักษา เสียใจก็คือเสียใจ เสียใจก็ อ่ะ โอเค ก็ต้องยอมรับ เหมือนคล้ายๆตัวเขาต้อง ต้องเผชิญหน้ากับมันอยู่ดีอะค่ะ ไอ้ความเจ็บปวดที่เขาวิ่งหนีมาเป็นปีๆอะ อืม ซึ่งสิ่งเนี้ย ไอ้การเผชิญหน้า การยอมรับความจริง เขาเรียกอะไร Dark Night of the Soul การคิดได้ การตระหนักรู้ การนั่นการนี่เนี่ย คุณทำอะไรไม่ได้ คุณช่วยเขาไม่ได้ คุณทำได้แค่มองอยู่ไกลๆ คอยให้กำลังใจเขา เป็นเพื่อนเขา ทำดีกับเขาในฐานะอะไรก็ว่าไป แต่คุณรักษาแผลใจให้เขาไม่ได้ คุณไปดึงดาบออกจากหัวใจเขาไม่ได้ เขาต้องเป็นคนทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ อืม อ่ะ พอเขาเริ่มฮีลเริ่มนั่นเริ่มนี่เนี่ย คุณ คุณจะสังเกต คือเค้กอะรู้สึกว่าคุณอะรอเขา รอเขาได้ ใช้คำว่ารอเขาแล้วก็รอเขาได้ คือใจคุณไม่เปลี่ยนไปจากเขาหรอก พอ เพราะคุณดูเป็นคนที่ชอบคนยาก พอชอบใครแล้วก็จะชอบนาน รักใครแล้วรักจริงอะไรเงี้ย ฝั่งคุณอะนะ เหมือนคุณจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณเห็นสัญญาณเหล่านี้นะ อันเนี้ยคือเขาอะเริ่มฮีลใจของตัวเองได้แบบ ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือเหมือนกับทำใจได้แล้ว ยอมรับความจริงได้แล้วว่า ไอ้รักเก่าที่มันไม่ work เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเขามันจะจบแค่ตรงนั้น ชีวิตเขามันก็ต้องเจอคนอื่นต้องไปต่ออะไรเงี้ย เออ คุณสังเกตได้คือตัวเขาเนี่ย จะเหมือนกับ เริ่ม เขาเรียกอะไร มีปฏิสัมพันธ์ หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานกับอะไรเงี้ยมากขึ้น อ่า ออกไปกินข้าวตอนเย็นกับเพื่อนร่วมงานหลายๆคนนะคะ ไปเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยมากขึ้น อ่า จากที่ปกติแล้วเขาไม่เดินทางไปเที่ยวไหนเลย อ่ะ เขาก็เหมือนกับ อ่ะ ไปเที่ยวบ้าง ไปกับครอบครัวหรืออะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าบนโซเชียลมีเดียไม่โพสต์ไม่ทำอะไรนั่นนี่เลย เขาจะเริ่มกลับมาแบบ เอ๊ะ เริ่มกดไลค์เพจนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณ คุณจะเริ่มเห็นทีละน้อย ทีละน้อย ถ้า ถ้าเริ่มเห็นสัญญาณเหล่านี้ที่เค้กพูดอ่ะ นั่นคือเขาฮีลใจตัวเองได้แล้วนะ หมายถึงว่าถ้าคุณรักเขานะ คุณเริ่มดีใจได้เลยว่า เออ เขา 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 เขาอาจจะพร้อมที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม เป็นสัญญาณ เป็นสัญญาณที่ดี ใช่ เป็นสัญญาณที่ดีก็คือเขาเหมือนกับ โอเค ยังจดจำเรื่องราวในอดีตได้ ยังมีแผลเป็น แต่ว่าแผลนั้นน่ะ มันไม่เจ็บอีกแล้ว เลือดไม่ไหลอีกแล้ว อะไรเงี้ย กลายเป็นแบบแผลเป็นกำลังตกสะเก็ดอะไรเงี้ยว่าไปนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เอาจริงๆนะ ในระหว่างที่เขาฮีลนั่นนี่ แล้วคุณก็เหมือนกับ on on off off อะ คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ คุณพยายามที่จะ move on จากเขานะ ในหลายๆครั้ง เครู้สึกว่าถ้าการ separation หรือว่าการหยุดคุยกันระหว่างคุณกับเขายังไม่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นนะ ในช่วง ในช่วงฟังนะ ในช่วง กุมภามีนา นะคะ สิงหา ไม่ใช่สิงหา กันยาตุลา นะคะ หรือว่าพฤศจิกานั่นเอง มันจะเป็นช่วง เป็นช่วงเริ่มต้นของการหยุดคุยกัน สถานการณ์มันบีบบังคับอะค่ะ เพื่อ เพื่อให้คุณต้อง เดินออกจากชีวิตเขาอะ หรือเลิกคุยกับเขาทั้งที่คุณยังรักเขามากๆ คุณชอบเขามาก รักเขามาก แต่คุณต้องเดินออกจากชีวิตเขาห่างไปประมาณ เจ็ดแปด เดือน เพื่อให้เขาได้ฮีล แล้วหลังจาก เจ็ดแปด เดือนนั้น หรือประมาณ เจ็ดแปด เก้า เดือนอะไรเงี้ย เจ็ดแปดเก้า เดือนอะ คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง ซึ่งตอนกลับมาคุยกันอีกครั้งอะ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางที่ ที่ดีที่เค้กพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ อืม นั่นแหละ ถ้า ถ้ายังไม่เกิดการ separation จะได้ separation คือได้แยกก่อน เลิกคุยกันอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาคุยกันอีกนั่นเองนะคะ ตัวเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับค่อนข้างระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะไม่อยาก กลัวนั่นแหละอะกลัว กลัวการมีความรัก กลัวการเปิดใจ ไม่อยากคบใครแล้วเลิกอีก ไม่อยากแบบสร้าง สร้างตึกกับใครแล้วอยู่ดีๆก็อ้าว ตึกถล่มอย่างเงี้ย คือเขาไม่อยาก ไม่อยากกลับไปอยู่จุดที่มันผิดหวังอีกอะไรเงี้ยครับ เพราะงั้นน่ะ อ่า คุณอาจจะได้ยินคำพูดบ่อยๆจากเขาว่าเออ เนี่ยเป็นเพื่อนกันก็ดีแล้ว เออ เนี่ยเป็นพี่น้องกันก็ดีแล้ว เฮ้ย keep it casual คือทำทุกอย่างให้มันแบบสบายๆ ชิลๆ อะไรอย่างเงี้ย อย่าแบบ อย่าเพิ่งดราม่า อย่าอะไรเงี้ย คุณจะได้ยินคำพูดเหล่านี้ค่ะจากเขา ซึ่งตัวคุณน่ะ อาจจะมีความ มีบางอารมณ์ที่คุณรู้สึกน้อยใจหรือคิดของคุณเองอะนะ ลึกๆว่าเขายังไม่ลืมคนเก่าเขาหรือเปล่า เขาคงยังรักมากอยู่อะเนาะ อะไรเงี้ย อืมประมาณเนี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะยอมรับความจริงแล้วว่า เออ มันคงไปต่อไม่ได้กับคนเก่า แล้วเขาก็ไม่ได้จะไปต่อคนเก่าอะไรอะไรเงี้ย แต่ตัวคุณอาจจะมีความรู้สึก รู้สึกน้อยใจอยู่ลึกๆ หรือว่ารู้สึกแบบว่าเขาคงรักคนเก่ามากจนแบบไม่สามารถรักใครได้อีก แล้วก็คุณยังรู้สึกอีกว่า คุณคิด คิดของคุณนะ อืม ว่าเขาคงไม่ชอบคนแบบคุณหรอก แล้วคุณก็ดูแบบไม่ตรงสเปคเขา ไม่เหมือนคนเก่าเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้ววันดีคืนดี คุณจะตกใจมากนะ แล้วคุณก็จะแปลกใจมาก คุณจะแบบไม่คาดคิด ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น นั่นก็คือเขาโทรหาคุณ ชวนคุณคุยเยอะแยะเลย เออ หรือทักแชทมาหา แต่เค้กรู้สึกว่าอันนี้เป็นการกระทำ น่าจะเป็นการโทรหา หรือเดินทางมาหา หรือไปหา หรือชวนไปเที่ยว แบบไปกินข้าวกันเถอะ ปาไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเถอะ เออ เห็นว่าอันเนี้ยจังหวัดเนี้ยน่าสนใจยังไม่เคยไปเลย อย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่คุณไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเขาจะพูด เขาจะทำ ส่วนใหญ่เน้นไปที่การกระทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการกระทำนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือพูด เค้กไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นข้อความไม่ใช่ แต่ไอ้คุยกันระหว่างคุณกับเขามันคุยข้อความเนี่ยคุยอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นการกระทำชัดเจนมาก คุณไม่คิดไม่ฝันเลยว่าว่าจะได้ยินคำพูดนี้แล้วคุณจะตกใจมาก คุณจะแบบ เห็นเบอร์ เบอร์ถูกป่ะเนี่ย โทรเบอร์ผิดป่ะเนี่ย อันนี้เบอร์เขาจริงป่ะเนี่ย อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเขาชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ย หรือชวนไปเดท ชวนไปกินข้าว คุณจะแบบ ชวนถูกคนป่ะเนี่ย Are you sure อะไรเงี้ย แบบ แน่ใจเหรอ อะไรเงี้ย คุณ คุณจะแบบไม่คิดไม่ฝันน่ะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ที่ผ่านมา มันไม่ใช่ว่าเขาตาบอดหูหนวกเนาะ เขาก็เห็นว่าคนที่ดีกับเขา น่ารักกับเขา ทั้งในช่วงเวลาที่เขาแบบใจร้ายกับคุณ หรืออะไรอย่างเงี้ย ในเวลาที่เขาแบบไม่เป็นตัวของตัวเอง ตอนที่จิตใจเขามันยังไม่มั่นคงอะ เอ่อ คุณเป็นคนนั้นที่อยู่ อยู่ข้างๆเขา คอย support คอยพูดดี ทำดีกับเขา น่ารักกับเขาตลอดมา เพราะงั้นในวันที่ ในวันที่เขาพร้อมที่จะคุยกับใครสักคนนึง หรือถ้าเขาอยากจะทำดีกับใครสักคนนึง โดยที่ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะพัฒนาไปเป็นแฟน เป็นคนรักได้ไหมอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นใครไปได้นอกจากคุณ คิดออกปะ เนี่ยคือสิ่งที่เขา มองเห็น หลังจากที่มีการชวนไปกินข้าวหรือไปเที่ยวหรือไปทำอะไรเนี่ย เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ อยู่ตรงเนี้ยมาตลอดเลย แล้วมันเป็นเขาเอง ที่ไม่พร้อมในแบบ หลายปีที่ผ่านมาหรือในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันเป็นเขาเองที่ไม่ยอมฮีลหัวใจตัวเองอะไรเงี้ย แล้วทำให้คุณแบบ ต้องรอ เครู้สึกว่าคุณจะได้ยิน คำขอโทษจากปากเขา แบบ ขอโทษที่ทำให้คุณรอนาน ขอโทษที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรือว่าเสียใจ เพราะ เพราะการกระทำของเขามาตลอดอะไรเงี้ย ในช่วงที่คุณรอเขาอะนะคะ คุณจะได้ยินนะจากปากเลย คือจะเป็นคำพูดออกมา พูดแบบเนี้ยเหมือนกอดกันแล้วพูดตามภาพเนี้ย อืม แล้วเค้กรู้สึกว่าตัวคุณอะ ไม่ ไม่ ไม่ได้รอเขาแบบ รอแบบ toxic อะ คุณ คุณไม่ได้รอเขาแบบร้องไห้เสียใจทำตัวเองโทรม แต่คุณรอแบบที่ใจรอ แต่คุณก็พัฒนาตัวเองทำตัวเองให้เป็นแบบให้ดีขึ้นทางหน้าที่การงานการเงินเนี่ย คุณเป็น King of Pentacles ค่ะ เพราะงั้นน่ะ มันเลยถึงจุดที่แบบพอคนสองคนน่ะ อยู่ในจังหวะที่เวลามันใช่ ศีลเสมอกัน ความคิดเท่ากัน สถานะเท่ากัน เงินเท่ากัน อะไรเงี้ย ทุกอย่างมันเลย ง่าย เคยได้ยินไหมว่าคนที่ใช่ไม่ต้องทำอะไรมากอะ ทุกคนมันต้องปรับ ปรับตัวด้วยกันหมดแหละ แต่ว่าอันเนี้ย เนี่ยมันคือเป็นมันจังหวะที่มันใช่อะ มันก็เลยใช่พอดี นั่นเองนะคะ ลอง ลองดูนะ คือการกลับมายูเนียน หรือการกลับมาคืนดีกัน หรือการกลับมาเนี่ย ไปเที่ยวไปเจอกันอะไรเงี้ย จะเกิดขึ้นช่วงประมาณพฤษภามิถุนากรกฎาอะไรเงี้ยค่ะ พฤษภามิถุนากรกฎา ใช่ พฤษภามิถุนากรกฎา กุมภา กุมภาพฤษ กุมภาพฤษภามิถุนากรกฎาประมาณเนี้ยค่ะ นี่คือเป็น เป็นการกลับมายูเนียนอะไรเงี้ย อืม ตัวเขาอะค่ะ เป็นคนที่ ค่อนข้างเป็น thinker เป็นคนแบบคิดเยอะ เป็นคนคิดซับซ้อน คิดก่อนทำ คิดก่อนพูด เป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังนะคะ มี แล้วก็เป็นคนฉลาดด้วยมากๆนะคะ เอ่อ เขาอะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ถ้าเขาพูดหรือทำอะไรอะ กับ กับคุณก็ตาม เขาคิดมาดีแล้ว และคิดมานานเป็นแบบเป็นอาทิตย์เป็นเดือน ถ้า ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่จริงหรอกเขาดูเหมือนคนแบบไม่คิดอะไรก่อนเลยแบบเหมือนเป็นคนแบบทำอะไรไปตามอารมณ์ตัวเองเนี่ยไม่จริง คนคนนี้เป็นคนที่คิดมาแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงออกแบบว่า เออเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้วางแผนมาก่อนเลยนะเนี่ย เออเพิ่งคิดออกแล้วว่าวันนี้ว่างพอดีก็เลยชวน ไม่ คิดมาแล้ว คิดนานแล้วด้วย ถึงได้ชวน ต้องเวลาทำอะไรต้องมีแผนก่อน ต้องคาดเดาได้อะไรเงี้ย เขาถึงจะแบบ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เซอร์ไพรส์หรือว่าคาดเดาไม่ได้หรือไม่รู้อะไรเงี้ยเขาไม่ชอบเขาเขาอยากรู้ทุกอย่าง เพราะเขาไม่ต้องการอะไรที่มันแบบไม่เป็นไปตามแผนไม่เป็นไปตามที่คิด เพราะเขาเป็นคนที่เหมือนกับ perfectionist นิดๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออไม่ไม่ชอบอะไรที่ตัวเองจัดการไม่ได้ มันจะรู้สึกแบบ panic หรือว่า overwhelm แบบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาไม่ชอบ ตัวคุณน่ะรู้สึกว่าเขาบางครั้งเขาดู อืม อยู่ในโลกของตัวเอง ไม่ค่อยอยากคุยกับคุณเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่เครู้สึกว่าอันนี้มันเป็นนิสัยของเขาที่เดี๋ยวคุณก็จะชินชินไปเอง คือคุณจะเหมือนกับก็รู้เอง คือเหมือนเหมือนเวลาเราคบเพื่อนอะค่ะ เวลาเราเจอเพื่อนใหม่ๆเราก็รู้เพื่อนคนนี้น่ารักดี อยู่ไปสักพัก อ๋อ มันไม่ค่อยพูดว่ะ อ๋อ เออ มันเป็นเป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูงว่ะ อะไรเงี้ย คือคุณก็จะค่อยๆรู้จักนิสัยด้านนี้ของเขาอะไรเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เขาโฟกัสเรื่องงาน หรือว่าอะไรที่เป็นโปรเจกต์ที่มันเป็นความรับผิดชอบของเขาอะ คุณจะเห็นเลยว่าเขาจะบอกคุณเลยว่าเขายุ่งเรื่องนี้อยู่นะ เนี่ยเขาจะบอกแค่นี้แล้วเขาจะหายเงียบ หรือว่าทำอันนั้นอยู่อย่างเงี้ย คุณคุณจะเห็นเลยว่าส่งข้อความไปเป็นวันน่ะ ตอบอีกทีสี่ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วคุณก็จะก็จะชินเองกับนิสัยนี้ของเขานะคะ ไพ่หมดแล้วเนาะ ก็อันเนี้ยคือ firm ได้เลยว่าเมื่อเขา heal เสร็จปุ๊บมีการไปเที่ยวหรือไปเดทแล้วมีสถานการณ์ที่เคพูดเกิดขึ้นน่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือตัวเขาเนี่ยจะดึงตัวเองกลับมาเป็นตัวเอง เขาจะกลับมาเป็นตัวเองเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจโลกมากขึ้นนะคะ งานเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาและ เขาจะกลับมานั่งบัลลังก์เป็น Emperor เลย ก็คืออาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ทุกอย่างในชีวิตเขามันจะเข้าที่เข้าทางหมด และตัวคุณน่ะก็เป็นเหมือน extra gift อะเป็นเหมือนกับบุคคลที่เข้ามาแต่งเสริม หรือว่าเป็นแบบคนที่พระเจ้าให้มาเป็นรางวัลให้กับเขา หลังจากที่เขาฮีลหัวใจตัวเองได้ทำงานหนักมาตลอดแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องเงินอะไรเงี้ย แล้วเขาเนี่ยมาอยู่ในจุดที่มันมั่นคงเป็น Emperor แบบนี้ได้อะ มันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาอะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนคนหนึ่งที่เขาอยากจะจริงจังด้วยอะ ซึ่งก็คือคุณนั่นเอง อืม แล้วทั้งสองคนนะคะ ก็จะเหมือนกับได้เริ่มต้นนับหนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะ Ace of Wands คือคือ New Beginning อืม ก็คือเป็นการ union กลับมาเจอกัน แล้วก็เริ่มต้นสานความสัมพันธ์นั่นเอง แบบที่ชัดเจนแล้วก็มีสถานะด้วยนะคะในอนาคต เพราะตัวเขาพร้อมแล้ว อืม แต่ว่าในช่วงที่กลับมานั่นนั่นน่ะ ที่เฮกพูดอ่ะ อันนั้นคือเขาฮิวใจได้แบบ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย หลังจากนี้ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ได้ทำความรู้จักกันอะไรนั่นเนี่ย เอ่อ เครู้สึกว่า คุณกับเขาอ่ะจะเสพติดกันมากเลยนะ อยากตัวติดกันตลอดอะไรเงี้ย แต่ด้วยภาระหน้าที่ด้วยงาน ด้วยแบบเขาเรียกอะไรนะ ความความมีภาพลักษณ์ของเขา เขาจะไม่ค่อยแสดงออกหรอก แต่เค้กอยากให้คุณรู้ไว้ว่ามันไม่ใช่คุณที่หลงเขาอยู่ฝ่ายเดียว อยากเจอเขาอยาก อยากมีเวลาแบบอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะไร มันไม่ใช่คุณฝ่ายเดียว เขาเขาก็อยาก แต่เขาแค่แสดงออกน้อยกว่าคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะคุณดูจะเป็นคนที่ สามารถ พูดหรือว่าแสดงความรู้สึกได้มากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเทียบกันน่ะนะ เออ ตัวเขาดูจะแบบ ดูจะแบบเก็บความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็รู้สึกเหมือนกันนั่นแหละใจตรงกันอะไรเงี้ยค่ะ ความต้องการก็ตรงกัน โอเค ถ้าให้เค้กพูดถึงเรื่องของ อ่า confirm เรื่องของลัคนาราศีหรืออะไรเงี้ยนะคะ เค้กรู้สึกว่าฝั่งเขาเนี่ยน่าจะเป็นเมษสิงห์นะคะ ตุลกัน กรกฎ อืม ประมาณนี้ อันนี้คือฝั่งเขานะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นคนที่หุ่นดีนะคนเนี้ย แบบหุ่นดีอะ รูปร่างดีหุ่นดีนะคะ มีเงินเก็บ มีการลงทุน มีอะไรที่ชีวิตเขามันมีความมั่นคงอยู่แล้วอะ อาจจะเป็นคนที่มีบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือหนี้ก้อนใหญ่ๆที่แบบสมมติหนี้บ้านเขาซื้อบ้านสมมติสมมตินะ สมมติซื้อบ้านสิบล้านอย่างเงี้ยอะ หนี้หมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เป็นคนที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยในชีวิตนะคะ ฝั่งของตัวคุณเนี่ย เค้กรู้สึกได้ถึงคนที่เป็น energy นี้นะคะ ก็คือเป็นคน ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ พฤษภนะคะ ในฝั่งคุณนะ แล้วก็อาจจะมีธาตุไฟด้วย เช่น ธนู สิงห์ เมษ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ หรือว่ามีนนะคะ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังในวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ